เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 60 ปี ควรได้รับคำแนะนูม
โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเกม Dixit กันเนี่ย เราต้องเข้าใจกติกาของเกมนี้ก่อน ก็คือเกมนี้จะมีเป็นการ์ดรูปให้เราคนละ 5 ใบนะครับ 1. คนที่คิดโจทย์จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ใครสักคนตอบถูก โดยที่ต้องมีคนตอบผิดด้วยเป็นการ balance กันนะครับ คือถ้าทำตามเงื่อนไขนี้จะได้ 3 แต้ม แต่ถ้า ไม่มีใครตอบของเราเลย ก็ได้0ไป 2. ถ้าถึงตาที่เราเป็นคนทายนะครับ การ์ดที่เราวางมีคนเลือกเราจะได้ 1 แต้ม ประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้โห มาว่ะ ยิ่งใหญ่ศาสตร์
โอ้โฮอะไรวะ
นี่ยิ่งใหญ่ศาสตร์อะ แล้วฟลอง สละไอ้นี่กูได้หายไปด้วยวรรณยุกต์ไป
ดีนะไม่เป็นรปภนี่ถ้ารปภนี่ใช่เลย
ฤทธิ์ผู้ฆ่าปาล์มบวกฟ้องกดเลยดีกว่า โอเค
เตะออกมาได้ไหม
อ้าวอ๋อกูเป็นคนตั้งโจทย์เนอะ อะไรดีวะ นี่แหละที่ฉันจะส่งไป
ว้าวไอ้เหี้ยสุดยอดเลย
ดีตอนนี้เหลือ ฤทธิ์ผู้ฆ่าปาล์ม
อืม
ฆ่ามึงด้วยไอ้แสบ
<laughs>
มีบวกฟองด้วยนะ
ฟองไม่บอกฟองฟรอง
อ่าเอ๊ะ ไขความลับไขความลับฮิมาลาเก็บไว้เล่นดีกว่าอันนี้เฮ้ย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 
อะไรวะมีอะไรกันเนาะ
คนแพ้โดนอะไรดีคนแพ้
ให้ฟาร์มลงสูตร
โอ้โห
คนแพ้เหรอคนแพ้ต้องอะไรเนี่ยคนแพ้ได้ไปขี้ที่บ้านไอ้ฟองนั่นนะ
โอ้โหไอ้ไม่ต้องแพ้ไอ้ลิกก็มาบ่อย
โอ้ ย
<laughs>
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าของใครอันนี้แน่เลย
คนคนแพ้ได้พี่ถูกไปตาม
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ทำไมไอ้ปาล์มไอ้ชนะมันก็ดูเหมือนแพ้นะถ้ามันชนะ
คนแพ้ได้ <laughs> ใช่เหรอคนแพ้ได้ดูถามไหมลิลิก
โอ้โห
โอ้โฮ
โอเค
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตอนนี้คือรอฟิลพีพี
รอกูป่ะโอเคแป๊บนึง
Export card source sport bit
อะไร ครับ ใครความลับเหรอ
Export cards
ใช่ไขความลับ
ขายความลับขายความลับ
ว้าวสุดยอดไปเลยไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เออเย้
เย้
คือยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็คือ
กูลืมเล่นละลิกฮีมานี่คืออะไร
<laughs>
ลิกฮีมา
ลิฮีมาก็คือ
อ๋อชื่อมึงเหรอ กูสับสนกูสับสนไม่
กูเป็นคนตั้งโจทย์ กูเป็นคนตั้งโจทย์
ลิกฮีมา ลิกฮีมา
<laughs>
ไอ้นี่กูไม่ได้ว่ามึงนะไอ้ฟอง
ห่วย
ไอ้ฟอง
เฮ้ยกูไม่ชื่อนี้นะไอ้ปาล์ม
no
ไอ้ฟองเนี่ยไอ้ฟองใช่เหรอปาล์มเหรอ
กูชื่อปาล์มกูชื่อปาล์มกิจเพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่ากูชื่ออะไร
ไม่กู
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวนะลิกฮีมานี่คือไอ้ปาล์ม
ใช่
ไม่ใช่กู
ปาล์มกิจนี่คือมึง
ปาล์มกิจคือกู
ไอ้ฟิลปีปี้นี่คือกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือแม่งสลับกันหมดทุกคนเลยตอนนี้
ก็คือ ใช่
หรือเป็นฮูไงฮูฮูไม่สลับ
เออมีมึงคนเดียวอ่ะ
อ่ะตา
มีมึงคนเดียวอ่ะ
ไอ้ปาล์มตั้งโจทย์
2 hours later.
เฮ้ยมาเร็วๆดิ มา
<laughs>
เดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ยปาล์มเว้ยนานเว้ย ไอ้ปาล์ม
ถ้าไม่เอา
ไอ้ปาล์มไอ้ เหี้ย
เออ
คนแก่โอ้ดิบๆงี้เลยนะ
แก่ ว้าวสุดยอดไปเลย
มันถึงแก่
แล้วกูจะหาคนแก่ให้มึงจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ปาล์ม จะหาให้มึงคนแก่จากไหนเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยว่าแบบของกูไม่มีคนแก่สักคนเลย มีแต่แบบ อืม หาอะไรที่มันคล้ายๆคนแล้วกันนะ หาอะไรที่มันคล้ายๆคนแล้วกัน
คนแก่
ว้าว
เออ
อันนี้ก็น่าว่า
เออ
เออฮะ
น่าจะพอรู้ได้
แก่
อ่า
คนแก่
กูว่าได้คะแนนแน่นอนที่
เหี้ยแล้วแบบว่า
ไอ้เหี้ย
มึงอาจจะตรงเกินก็ได้อะ
อ่ะกูก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ฟาร์มมันไม่น่าฉลาด
กูเลือก กูเลือกไอ้คาร์บอยอ่ะกูเลือกคาร์บอยอ่ะกูเลือกคาร์บอย
โอ้โห
เออ
อ่าโอเคโอเค
เออเออเดี๋ยวกูเลือกด้วยเดี๋ยวกูเลือกด้วย
อ่า อ่าเลือกเลือกเลือกให้หมดเลือกให้หมดเลยไป
เออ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 
เลือกคาร์บอย
ไป
นะ
เออ
ใคร
ขอบคุณยา
โอ้
ไอ้
คนแก่ไหนวะ คนแก่
ไอ้นี่ไอ้
โอ้โห
บ้านป้ามึงอะ
นี่
ไอ้ฟาร์มไอ้
ไหนว่าคนแก่ไอ้
ไก่
ใช่
ปาล์มไอ้เหี้ย
งวง
มึงก็
แก่อะไรเนี่ยไอ้ปาล์มไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่ต้องได้แต้มอีเซต
อะไรวะเนี่ยอะไรแก่อะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ย
ควายควาย
โอ
ล้วนๆไม่มี
กูรู้ละ
้ย
เหี้ยอะไรเลยไอ้ฟาร์มเอ้ย
กูรู้ละอะไรแก่ มึงเห็น
คนแก่บ้านไหนเนี่ย
มึงเห็นหอยทากไหมมึงเห็นหอยทากบนตัวเม่นไหม
อ่ะฮะ
มึงลองซูมมันดูแก่ๆนะเว้ย
โอ้โห
มัน
โอ้โห
มึงจะอย่าไปเข้าข้างมันเลยอย่าไปช่วยมันเลยทรงเนี้ย
ดูแก่
ไม่เอา
โอ้ย
ๆต่อไปตากูต่อไปตากูใช่ไหม
ไม่มีวัวผสมเลยพร้อมเลย โอ้โห
<laughs> no
ต่อไปตากูนะ
ก็อยากรู้ว่าอะไรคือคนแก่รูปนั้นนะมี
ไม่คนแก่เขาเดินไม่ไหวไงเขานั่ง
โอ้โห สูทำไมสูทำอย่าง
กูว่าแล้ว
โอ้ยมันลึกไปทางเหี้ย
นี้ สู
ใช่
สูขับไปไถนาดีไหมสู
ไม่พวกมึงไม่มึงคิดกันมาเองไม่คิดไม่ได้ไงลิศ
โอ้
ถ้าคนแก่เขาเดินไม่
สู
ย
ไหวไง
ไอ้สู
โอ้ยใครจะตอบมึงอะนั่นอะ
กระเป๋ามันเหมือนแบบคนขี่ข้างหลังไงคนขี่ไงเขาเดินเหมือนคนแก่เขาเดินไม่ไหวไงเขาเลยแบบ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้สัตว์เป็นไงกูบอกแล้วการคำนวณของกูมันถูกต้อง
ให้หมา
โอ้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันคาดไม่ถึงจริง
ย
สู มึงเอาวัวไปผสมมั่งไอ้เหี้ย
ไม่มึงโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูเลือกละ
เดินทางไปกับสายลมเอาวะ
เอาว่ะ
วันนี้อันนี้แบบมาแบบโทนแบบมูดจริงจังมูดจริงจัง
เหมือนจริงจัง
ใช่
ต้องมันรูปนี้แน่ๆ
ที่เมื่อกี้กูก็จริงจังนะ
มา
เดินทางไปกับสายลมโอ้โหยากเหี้ยโอ้โห โอ้ยอ่
<laughs>
อันนี้ยากมากเลย
เรื่องอะไรเนี่ย
สายลมทุกรูปเลยอ่ะ
ไหนวะเฮ้ยแล้วทำไมกูยังอยู่หน้าเดิมวะเนี่ยแป๊บนึงนะอ๋อเออจริงๆว่ะสายลมทุกลูกเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีอะไรไหม
<laughs> คือกูใบ้ให้ในรูปเป็นผู้หญิงอะ
เย็ดแย่ดีมาก
โอ้โห
มึงตอบแล้วมึงตอบได้แล้วรูปมึงไง
ไม่แบบไม่ปรุงดี
ช้อยช้อยดึงหายไปละ
ไอ้สัตว์
เออหายไปแล้วช้อยหนึ่ง
ไอ้สัตว์
หายไปละหายไปละที่หายคือช้อยกูในคุย
<laughs> ใครเลือกเดี๋ยวนะมีใครเลือกการ์ดวะไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มเลือกการ์ด
แห ไอ้ปาล์มกิจ
เย็ดแย
กู
่
ไอ้ปาล์มได้คะแนนไอ้เหี้ย
ไอ้ปาล์มกิจมึงมีรูปแย่นี่เออ
ขอบคุณที่เอาคะแนนให้กู
สายลม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสายลมไงเดินทางเหมือนสายลมกำลังจะเปิดประตูกำลังเปิดเมื่อเคยดูไอ้นี่ป่ะล่ะอะไรนะพาเด็กๆแบบเปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็เหาะออกไป
ปีเตอร์แพนนะ
มันชื่อเรื่องเหี้ยเออพีเตอร์แพน
บอกเลยว่า ไม่มีการใบ้กันแล้วนะ แม่งใบปุ๊บตอบได้เลยอะเมื่อกลับจากโบสถ์ปาล์มชอบเล่นกีตาร์
ได้ไงว่าแล้ว
โอ้โห
What the fuck
โอ้ยนี่โจทย์หรือมึงเล่าเรื่องเนี่ย
เหี้ย แล้วรูป
เตรียมโจทย์ เนี่ย
แล้วกูจะรู้รูปให้มึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ ย
กูจะเอารูปอะไรลงเนี่ย
เนี่ยไปเรารู้ใช่ไหม
เอ้ยอยากรู้จังเลยคำตอบเป็นไงนะ
กูจะเอาปาล์มเล่นกีตาร์อย่างไรเนี่ยแป๊บนึงนะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีกีตาร์สักอันหนึ่งเลย
มึงมึงมึงไถนาเสร็จแล้วมึงเพิ่งมาเล่นเกมเหรอ
อื
ฮะมึงกินนมวัวหรือมึงกินนมควายเนี่ย
ม งั้นก็
ไอ้ มึงกูไม่โง่เหมือนมึงหรอกบาง
ตั้งโจทย์ควายๆนี่เหี้ยสมกับเป็นควายจริง
ไอริสมันดูดไอ้นี่เว้ยมันกินนมอะไรวะมันกินนมตามมะลิอ่ะ
เออ
ว่า
มึง
กีตาร์กูรู้แล้วไงกูรู้มีอยู่รูปเดียวเลยไอ้เหี้ย
เออ เออ เอ
ๆตาพ่อ
อ เขาจะบิดอะไรไปทางไหนเพราะว่าอ๋อ
มันถ่ายยากจังเลยอะรูปเนี้ยมัน
มึงขอร้องเรื่องดีๆเรื่องดีๆ
ยาก เฮ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยมันมีคนที่เหมือนกับกูเว้ย กูขอร้อง
มึงช่วยแบบใบให้กูเรื่องหน่อยได้ไหมว่ามันคือรูปไหนวะไอ้เหี้ยมันกูหาไม่เจอเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลย ไม่มีไม่เลยเหี้ย
แล้วโทษนะ แล้วโทษนะมึงไม่ใช่กีตาร์ด้วยไอ้เหี้ยที่มึงถืออะ
มึ ง
ไม่ทำมาแบบเอาคะแนนให้ตัวเองไงทำมาเพื่อสะใจ
ไม่ เอิร์ธ คายใจเรื่องหนึ่งมึงกีตาร์ตรงไหนของมึงครับ
มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรกีตาร์แบบ
กีตาร์ตรงไหน
คือมันเล็กไงแบบเต่ามันตัวเล็กนะแล้วแบบเอาแต่
โอ้โห
จากไวโอลินกลายเป็นกีตาร์ไอ้เหี้ย
โทษนะ กีตาร์โอ้โหมึง กูเห็นเป็นกีตาร์เลย
กีตาร์มึงงงเลยนี่กีตาร์ไอ้มามตังหมด
กีตาร์
เอ๊ะอย่างเงี้ยก็ยังชั่วหน่อยไอ้เหี้ยอะไรไม่ที่ผ่านมาอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
เออเนี่ยโอเคเนี่ยโอเค
มากเลยเหี้ยมึงไม่ใช่กีตาร์มึงไปเรียนมึง
มันคือกีตาร์
Starry Night ว่ะ
กีตาร์ ของคนไหนคิดนี่มึงไปเรียนดนตรีใหม่ไปมึงไปเรียนมึงสาย
ว่า
ตา
ดนตรีนะ
เรียนมาเรียนมา
ไม่เหยียบเพราะมันไม่ใช่กีตาร์
เรียนมาเรียนมา
ถูกเรียนมา
มึงสนใจไอ้ฟองได้นะเหี้ยมึงหยุดนะ
ไหนไหนเรียนมาไหนอธิบายให้กูฟังดิ
ไอ้ สงสารไอ้ฟองบ้างสงสารไอ้ฟอง
ไม่กูขายไหน
เอางี้เดี๋ยว
กีตาร์ตรงไหน
จะเลยเดี๋ยวกูจะเลยให้พวกมึงฟังแล้วกันเป็น
วันที่มึงเลยฟังก่อนดิ
กีตาร์แบบจำลอง
กูจะฟังใครดีวะเนี่ย
กูขายใจตรงนี้ก่อน
ฟังเสียงเออกูเลยอ่ะเดี๋ยวกูเลยให้ฟังเดี๋ยวกูเลย
ได้
ปฏิรูปปฏิรูป
ปฏิรูปมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ปาล์มกิจมึงเลือกได้แล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นรูปมึงเนี่ย
เดี๋ยวคุณปาล์มครับ คุณปาล์มอ๋อคุณปาล์มกดแล้ว
วู้ฮู้
เย
รถถัง้มาปุ๊บเนี่ย
ไม่มีใครเลือกกู
เย
โอ้โห้
เลย
ยูฮู
ว้าวลิฮีมา <laughs> ลิฮีมา
ลิชีมาได้ชนะแล้วสักแต้มก็ยังดี
ต่อไปคุณปรามนะครับคุณปรามจะเป็นคนเลือก
อืมปาล์ม เอ้ย
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วทุกคนรอ
<laughs>
มันมาอีกแล้ว
คราม ครามนะคราม
ห่วย
ครามเหรอ ไม่ใช่มันมีหน้าพี่ตูนบอดี้สแลมนะ
ไม่มีกูบอกเลยไม่มี
ไม่ใช่บอกว่านี่ไงพี่ตูนร้องเพลงครามโอ้โห คราม
อืม
อือหือไอ้เหี้ย
อืมคลามมากเลยไอ้เหี้ยแต่ละรูปไอ้สัตว์เอ้ยกูจะเอารูปไหนดีนะ
<laughs> เอ่ อ อัน อันนี้แล้วกันอ่ะ ได้ละ
เออกูก็ว่านั่นแหละ
อ่าสรุปอะไร
มึงว่าฟาร์มต้องเพอร์เชอร์เลเซอร์แน่นอนไอ้เหี้ยมา
<laughs>
ใช่เหรอเลเซอร์กูเลเซอร์กูว่าน่าจะเป็นของมึงวะ
ไม่มีใครถูกเลยครามมึงเนี่ย <laughs> โอ้โห
ว่าแล้ว
ครามไหนวะ
มึงกลับไปเรียนหนังสือมาใหม่เดี๋ยวนี้ไอ้
<laughs> ไม่
เฮ้ยแต่ก่อนนะ
เหี้ย
ไม่ประเด็นคืออะไรปะ
มากเลยไอ้เหี้ย
ทุกคนได้แต้มได้แต้มทุกคนเลย
เออ
คลามมากเลยอ่ะ
ไอ้ฟาร์มมึงกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่าเราขอเขาเรียกอะไรนะ ขอบทสรุปนะครับทำไมถึงเป็นคราม
โทนสีมันไง
โอ้ย
ครามสีนี้เหรอ
เลยอ่ะ
ไม่รู้
ครามสีนี้เหรอพี่
ไม่มันดูก็สอบกูไปดูมันดูคามดีไงไม่รู้กูเลยตั้งชื่ออย่างนั้นนะ
โอ้ย
โอ้โหใครจะไม่เข้าใจอ่ะมึง
เฮ้ยกูเจอรู ปที่เราทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันนะเว้ย
โอ้ย ไม่ใช่ครามหรอก
เนี่ยคือกูเป็นคนวาด
คราย เฟิร์สนำ
ได้ โอเค
โด่งเลยอะ
ปวดหัวเลย
ใช่เหรอ
อืมใครแต้มเยอะสุดแพ้อะปะแบบลองสลับกันบ้าง
เออเออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออได้ได้
เออเอาดิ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 
ดีสารเยี่ยมเยี่ยมมาก
ไม่ดีนะไอ้เหี้ย
อยากเอากันทุกคนเลยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยได้ละกูได้ละอ่ะเป็นรูปที่พวกมึง
ลองวิ่งเล่นกับปาล์มและลิก
ให้ตายเหอะโอ้โห
อ๋อ คือตอนเนี้ยรูปอย่างน้อยต้องมีสิ่งมีชีวิต3ตัวขึ้นไป
แล้ววิ่งเล่นด้วยนะ
<laughs> ไอเดีย นี่แล้วกันนะเอออะไรวะนะกระทิง
โอเคแม่งไม่ได้วิ่งนะเว้ยแม่งอยู่ใน
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ป่าแน่ๆอ่ะแม่งอยู่ในป่า
กูว่าเนี่ย
มันคือใครวะ
ไม่ผิดชัวร์เลยสัตว์กูว่าผิด
กูว่าอันนี้ กูว่ามันบอก character ได้
ว่ากูผิดแน่นอนอ่ะ
มาดูกันสิว่าจะเป็นรูปไหนกันนะ เย้กูว่าแล้วบอก character
เดี๋ยวนะมึงเลือก
เนอะ
ไอ้ฟองเลือกรูปกูแล้วก็ไอ้เล็กเลือกรูปไอ้ป่า
เออไอ้ป่าก็เรียกรูปกู
ใช่เหรอ
นี่
อืมเหี้ยแล้วนะ
เศร้าไหมมึงเศร้าไหมไอ้เหี้ย
กูไม่เศร้าเพราะว่ากูได้แต้มกูว่าเราได้เจอประโยคดีๆสักประโยคแล้วล่ะ
ใช่เนี่ยมาถึงคุณลิกละ
อืม
พวกเราก็ได้เจอสิ่งที่ดี
ใช่ไหม คือเอาสิ่งดีๆมาให้เพื่อนเสมอแหละ
สิ่งที่ดีพากูไปวีว่ากูจำได้เลยไอ้เหี้ย
ต้องมีกูแน่
มันเหมือนไอสัตว์มา oh no oh no
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
อะไรเดีย นี่
กูไม่มีเลย
อันนี้แล้วกัน
กูไม่มีอะไรที่เหมือนไอ้ปาล์มเลยอ่างั้นอ่ะกูให้คนนี้แล้วกันให้คนนี้น่าจะเหมือนสุดละ
อื
เอา
ม ยากอยู่นะ
งั้นกูรู้ละนะกูกดเลย
นี่แล้วกันนะเฮ้ยโอ้โห โอ้ยกูเพิ่งเห็นภาพชิบหายละ
ใช่เหรอ
กูว่าใช่กูว่าแล้วไอ้รูปนั้นจริงด้วยเพราะว่า
กูเลยปา
ใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะ
กูเลยปาไปเหี้ย
กูเพิ่งนึกได้ตอนที่
โอ้โหมันเล่นกีตาร์มันยังอยู่ในโบสถ์เล่นกีตาร์อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวก็
ใช่ เล่น เล่นกีตาร์หลี
โอ้โห
เล่นกีตาร์หลีหี
มันยังไม่ออกจากการเล่น
เล่นกีตาร์หลีหีจำได้ไอ้นี่มันติดหี กูจำได้โอ้โหเพิ่งมาแบบ
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยสัส
โอ้ยคิดได้ตอนจบแม่งเอ้ย เซ็งว่ะ
เอ้ยกูจะไม่ก็ไม่ได้แต่พอไม่ไหม้ก็ชิบหายเหมือนกัน
<laughs> นึกได้ตอนที่เลือกการ์ดไปแล้วเศร้ามากเลย
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเรายังมีโอกาส
อะไรวะเนี่ยทำ
ทำไปได้
ไม่ได้วะ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อ่ะแล้วกูจะเอาไหนเนี่ยเฮียแป๊บนึงนะไม่มีอะไรแบบ อ๋อนี่ก็แล้วกันนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะไม่รู้แบบเฮ้ยได้ไงวะ
ใช่เหรอวะ
อืม
มันน่ากลัวขนาดไหนอะฟอง
วัวบุ๋ยเท่าฟ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กำลังเลือกอย่างพิถีพิถันแน่ๆเลยอะ
อืม
มึงช่วยเลือกฟรีเถอะ
เอ้ย
เออ
ไอ้ไข่ง่วง
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย
มันทำไปได้ทุกภาพเลย
คือแบบ กูก็น่าจะพอรู้แหละ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
<laughs> ทำไปได้
คุ้นๆเหมือนมึงเคยเอามาเล่นแล้วนะ
ทำไม่ได้อ่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะ
มันใช่เหรอ มึง เคยเอามาเล่นแล้วอันเนี้ย
มันต้องมีบ้างแหละกลับมา
ทำไม่ได้เลย
เดจาวู
<laughs> มัน เย้ไม่มีเลย
โอ้ โอ้ยเชี่ยโอ้โห
เหี้ยเอ้ย
ตามไปบาท
<laughs> ทำไปได้เป็นไงล่ะได้ศูนย์แต้มเลยกู
ใช่เหี้ย
เหี้ยปลามันเลือกไพ่เก่งนะเว้ยแต่พอมันไหม้นี่มันชิบหายเลย
เอ้ยรอบนี้อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้กูเชื่อว่ารอบนี้ปานมันทำได้ดีขึ้น
โอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ทาเวลเลอร์เฮ้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่เว้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเลอร์ว่ะว่าวะ
เอาว่ะ นานๆทีนะ
ใช่ครับ งานทีโอ้ยของยากเลยเนี่ย
เออ อันนี้แล้วกันรู้สึกว่า อันนี้เปอร์เซ็นต์สูงมาก
อ่า
ใช่ปะเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยปะ
สูงมาก
อ่า
มันต้องใช่แล้วล่ะ
กูก็ว่างั้นแหละกูก็คิดว่ามันต้องใช่
ใช่ใช่เย
กูว่าแล้ว
้ สู
เย้
ดีใจด้วย
ไงล่ะกูว่าแล้วมันต้องใช่ปะล่ะ
ดีใจด้วยนะ
เย้
เหี้ย
คุณแชมป์
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เลือกรูปกันและกันอ๋อแลกความอบอุ่น
<laughs> มีแค่กูที่ไม่ได้โดนแรก
ไล่ไม่เราแลกกันเราแลกด้วยกันไหม
เออดูสิว่า เขาจะเลือกอะไร
อันนี้
มีการ์ดในใจอยู่แล้ว อันนี้แบบเพลงรักเพลงรัก
ริกและอบอุ่นด้วยกัน
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
เขียนรู้แล้วตามโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อันนี้เลยแล้วกันนะอ่ะ
โอ้ my god
เอออะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยกูลนอ่ะกูลนอ่ะเฮียจะเขียนชื่อมึงแล้วกูลืม
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมีรูปอันหนึ่งน่ากลัวมากเลยนะ
แม่งไม่เข้าข่ายความอบอุ่นเลยไอ้เหี้ยรูปเนี้ย
เออเหี้ยกูว่าต้องเป็นรูปไอ้ปลาไปแน่เลย
เออตามันโง่
ทำไมเราวน
ของเพื่อนกูหลายทีได้ไอ้สัตว์
นี่วะทำไมเราวนกลับมาที่นี่วะ
อันนี้ป่าวะไม่รู้อ่ะ โอ้โห
นี่ กูว่าแล้ว
เอ้ยมีคนเลือกถูกว่ะเอ้ยไอ้เหี้ยลิกไอ้สัตว์ไอ้ลิกมันใส่ลงมาใช่ป่ะไอ้ปาล์มไม่ได้ใส่ปาล์มใส่รูปปลาโอ้ยปาล์มน่ารักไอ้เหี้ยลิกมึงเอารูปอะไรมาเนี่ย
ลิชีมา
ยา
ดีมา ก็อย่าไปแกล้งเพื่อนอย่าแกล้งเพื่อน ต่อไปลิกแล้วต่อไปลิกแล้ว
ยา ยา
อะไรวะเนี่ย
มันสะสมความแค้นแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
ลิกมันสะสมความแค้นเตรียมมาลงโทษพวกเราแล้วเตรียมแหกตูดเอ้ยไม่ใช่เตรียมปิดดักไว้
2 hours later.
เฮ้ยลิกทำไมคุณนานนึงอะคุณต้องคุณอย่า
หืม
create นานดิโหยมันไหวแล้วเนี่ย
ได้ละได้ละได้ละ
ถ้าเราผ่าหัวไอ้ฟองออกมาโอ้ my gosh
What the fuck
เออเจออะไรดีอะ
นี่กูคิดว่าอ่ะกูให้รูปนี้เลยแต่กูให้รูปเนี้ย รู้สึกว่ามันน่าใช่สุดละ
ฮะแมตช์นี้ยากเห็นไหม
ไอ้ฟรองโอ้ยจะเจออะไรวะเนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยมันมีคุณชัดเจนมากกว่ากูอีกเหรอ
โอ้ยยากจังวะเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ยมันอาจจะปั่นกูก็ได้
เออ ไอ้เหี้ยมันมีรูปชัดมาคุยอ่ะ
แต่ กูพูดเลยว่าของกูดีที่สุดรูปกูดีที่สุดละกูพูดเลย
จริงเหรอ อืม
กูกล้าพูดเลยรูปกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฟิร์ส
ใช่หรอวะ
เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไง
กูว่าแล้ว
มันไม่มีอะไร
มึงไม่คิดจะพากันเฟิร์สมั้งเหรอไอ้เหี้ย โอ้ย
เออ กูบอกแล้ว เหี้ย
มึงฟังไอ้เฟิร์สมึงดิ
อ่ะลิกเขาแบบ เลือกง่าย
โอ้ย
เลือกง่ายเลือกยากเลือกได้
อ่ะอันนี้ แล้วกัน
โอ้ยเลยเหรอโอ้ย จะไปไงวะเนี่ย
<laughs>
นั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ยเหี้ยโอ้ยอย่างนี้นะ
ด้วย
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยจะเอารูปอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ความเป็นจริงแล้วอ่ะโอ้ยอาจจะแบบว่าโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วรำคาญไม่ได้เว้ย
ริชิมาริชิมา
อืม
give the
เพราะว่า
เออ
following card
มันจะตามรูปมึง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเพลงอะไรวะลืมละไปฟังเปล่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮียเราจะเอาวันไหนวะโอ้ยดีมันเนี่ย
ไอ้ฟ้องมันไม่ได้ได้ภาพแบบเท่ๆของพวกมึง
อืม
กูว่า
เรื่องยากชิบหาย
มันมีความเป็นไปได้ที่
เย้กับคุณปรามกับคุณกับคุณปราม
เย้โหโอ้ยโอ้ยมาล่ะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วของโอ้โหริชิมา
เย้
ทำไม โอ้ยมันโอ้ยตรงไหนเนี่ยมึงบอก
โอ้ยแสบตาโอ้ย
เออ ห่วยสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแบบไอ้ปา
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ห่วย
เอ้า
มีพอดีเลยอ่ะ
เอากูถามหน่อยเวลาแสงเข้าตามึงโอ้ยแสบตามึงก็ต้องพูดดิ
ไม่มันแสบเข้าตามึงก็หลับตาอยู่มันแบบโอ้ยโอ้ยแสบแสบตาอย่างเงี้ยมันไม่โอ้ยมันโอ้ยมันต้องแบบเหมือนไอ้แมวเมื่อกี้ที่โดนไฟแบบโอ้ย
No.
ไม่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 
เฮ้ยแต่แมวมันร้องโอ้ยได้ปะวะ
โอ้ย
เฮ้ยแมวมันร้องโอ้ยไม่ได้ดิหว่าไอ้เหี้ยลืม
Fly me to the moon ให้ป้ามึงไฟล์นะ
ไอมีทุนมูลเหรอ
รอบนี้กูว่าเป็นเพลงกูว่าเป็นเพลง
เออ นี่แล้วกัน
อันนี้แล้วนะโอ๊ยแต่ว่ารูปมันสวยอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ก็แล้ว
สักพักจบเกมไม่ได้ใช้
อือหือ
บอก
ระโมนกูว่าแจ๊สมันเป็นเพลงแจ๊สเราก็แบบว่ากูก็พอทราบอยู่ว่า
ว่าน่าจะชัดอยู่แหละ
ใช้อะไร แจ๊ส
มันไม่มีอยู่ไม่กี่ภาพปะวะแค่แค่
โอ้โห โอ้ยไฟมีจุลมูลโอ้ยง่ายไปว่ะ
ไงล่ะ ปามันมี ดนตรีในหัวใจเฮีย
เออ
มึงต้องเอาภาพมาเป็นหน้าปกให้แน่เลยอะ
มันพัฒนาอย่าง
ไม่รู้
ไข่งูมันควายมีเขาละ
ไม่รู้จะเอา เลย ไอ้สัส
พัฒนาจริงป่าวะ มันพัฒนาลงเลย ตาเฟิร์สเลือกโจทย์
ใช่แล้ว เดี๋ยว เอาเป็นแบบว่า
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ได้ปะได้ปะแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ปะ
เอ่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ยากอยู่นะ
เออ
โอ้โห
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 เอ้ยรู้เลยว่าแบบว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เลยอ่ะอันนี้แบบกล้วยกล้วยเลยอะ
เออ
ไม่ต้องปอกกล้วยแบบกล้วยใส่เข้าปากเลยเนี่ย
จริงป่าวะ ตอนนี้มีอยู่สองรูปที่คาใจกูอันนี้ก็ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
ว้า
เย้
ไอ้รูปเรื่อง
Thank
เลย
<laughs>
เฮ้ยไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอที่รถมันที่ไอ้รอยอะไรนะมันชื่ออะไรนะรอยที่แบบมันบ้านมันหมุนได้
you โอ้โห เหี้
โอ้โห
แบบ
ย
โอ้โห
รถไอเนี้ยรถเหาะอากาศได้อะ
โอ้โห
ตอนนี้คือ
เนี่ย รถ
ปาล์ม
รถมันเหาะอากาศได้อะแล้วแบบอันนี้รถมันเหาะพอดีอะ
ปาล์ม ปาล์มได้ที่หนึ่งเรียกว่าม้ามืดแต่ว่าสกอร์เท่ากับเฟิร์สเลยนะ
เอา ใช
เรียก่ว่ามีที่หนึ่งถึงสองคนแต่ว่าจำได้ไหมว่าเราบอกว่าอะไรใครคะแนนเยอะสุดถือว่าแพ้แสดงว่า
ย่า
พวกกูสองคน
เดี๋ยวนะ
ลิชชีมากับลิชผู้ฆ่าปาล์มชนะ
ย่า
ไอ้คนแพ้ไปขี้ที่บ้านไอ้ฟองได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งขี้อะ
เป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากพี่เฟิร์ส
สร้างสรรค์บ้านพี่มึงอะ